สมสู่กับภรรยาเพื่อนบ้านนะคะทำให้ตัวเจ้าลามกอนาจารกับนางแสดงว่ามันมีการล่วงประเวณีและไม่ใช่ล่วงประเวณีธรรมดายังไปล่วงประเวณีกับคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าทำไมผู้ชายเมียตัวเองบางทีสนใจน้อยไปสนใจเมียคนอื่นมากกว่าหรือสนใจสาวอื่นมากกว่ามันมาจากตัวนี้นะคะวงการอดีตเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เพราะงั้นเราจะยกเลิกวิญญาณล่วงประเวณีนะคะให้พูดนะคะ พระเจ้า วันนี้ ลูกขออ้างว่า พระเยซูคริสต์ ได้นำคำสาปแช่ง แห่งการล่วงประเวณีไปไว้ที่กางเขนแล้ว ลูกจึงขอตัดขาด ถอดถอนวิญญาณล่วงประเวณี ที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ หรือมาจากสิ่งที่ลูกได้ทำเอง ซึ่งมันจะสืบเนื่องไป ยังลูกหลานของลูก ลูกจึงขอบอกกล่าวว่า ลูกขอตัดขาด และถอดถอนทั้งหมด และขอพระเจ้ายกโทษ ให้กับบาปล่วงประเวณี จากบรรพบุรุษของลูกและสำหรับตัวลูกด้วย ลูกขอบคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน และท่านก็สังเกตนะ ไอ้ที่ชอบดูหนังโป๊ก็อาจจะเลิกอยากดูนะ เจ้าอย่าถวายชื่อสายของเจ้าให้พระโมเลกด้วยการลุยไฟ อย่ากระทำให้พระนามของเจ้าเสื่อมเสียเราคือพระยะโฮวาเห็นไหมคะแสดงว่าเชื้อสายของเราเนี่ยบางทีเราก็มีการให้ลูกหลานเราไปลุยไฟแล้ววันนี้ก็ยังมีการลุยไฟใช่ไหมเราพูดยกเลิกค่ะ ในนามพระเยซูคริสต์ พระบิดาลูกขอยกเลิก วิญญาณที่ลุยไฟ ถวายบูชาแด่พระเทียมเท็จ ทั้งหมดในนามพระเยซูลูกขอเลือดของพระเยซูลบล้างสิ่งเหล่านี้ถอดถอนสิ่งเหล่านี้ออกจากชีวิตของลูกไม่ว่าบรรพบุรุษของลูกทั้งฝ่ายแม่หรือฝ่ายพ่อได้กระทำลูกขอบอกเลิกและขอพระเจ้ายกโทษ ให้กับบรรพบุรุษของลูก และกับลูกถ้าลูกเคยทำสิ่งนั้น ลูกขอบคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน เจ้าอย่าสมสู่กับผู้ชายใช้ต่างผู้หญิงเป็นสิ่งที่น่าเสียเอียนแล้วก็มีผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่โสโดมโกโมราเกิดขึ้นดังนั้นไม่ว่าเราจะเคยดูหนังที่เกี่ยวกับเรื่องนี้และมันวิญญาณนี่มันเข้ามาเกาะและหรือบรรพบุรุษของเราอาจจะมีเรื่องอย่างนี้มันทำให้แพร่เชื้อมายังลูกหลานบางคน วิญญาณนี้มันจะกระโดดเข้ามาตามสายพันธุ์บางทีคนนี้เจอคนนั้นอาจจะไม่เจอเพราะงั้นเราจะยกเลิกในเรื่องนี้นะคะ ในนามพระเยซูคริสต์ ลูกขอพระองค์ยกโทษ ให้กับบาปล่วงประเวณี ผิดเพศ ทั้งหลาย ลูกขอพระองค์ให้อภัย และขอพระองค์ยกเลิก คำสาปแช่งทั้งหมด ที่จะตกทอดลงมา ถึงชีวิตของลูกและลูกหลานของลูก ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์ได้รับคำสาปแช่งเหล่านี้ ไปไว้ที่กางเขนแล้ว ลูกจึงเป็นอิสระ ขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เจ้าอย่าสมสู่กับสัตว์เดรัจฉานกระทำตนให้ลามกอนาจารหรือใช้หญิงคนใดยอมตัวสมสู่กับสัตว์เดรัจฉาน ดังนี้เป็นเรื่องวิปลาส ตอนนี้มีไหมคะ มี เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ถ้ามันมีปัจจุบันแสดงว่าในอดีตมันมี ใช่ไหม มันต้องมีในอดีตมันถึงได้ไหลมามันเป็นวิญญาณที่ตกทอดมาเราจะยกเลิกนะคะในนามพระเยซูคริสต์ ลูกขอถอดถอน คำสาปแช่งที่มาจาก บาป การอะไรนะบาปเรื่องกามวิปลาส ที่ทำ ร่วมเพศกับสัตว์เดรัจฉาน บรรพบุรุษของลูกทั้งฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ก็ตาม ที่ไล่ไปถึงอาดัมถ้าเขามีทำบาปเช่นนี้ ลูกขอพระองค์ ให้อภัย และลูกขอตัดขาด จากคำสาปแช่ง ที่ตกมายังชีวิตของลูก และลูกหลานของลูก ในนามพระเยซู ลูกขอตรึง สิ่งเหล่านี้เอาไว้ที่กางเขนร่วมกับพระเยซูคริสต์และพระองค์ได้รับคำสาปแช่ง สิ่งนี้ไปแล้วลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน